ลุง ลุง
ครับผม
มานี่ก่อน
หยังแม่ครู
โอ้ มาผ่อนี่ก่ะลุง
อะไรเอ่ย โอ้ ปะโธ่ บ่าโอนักแต๊นักว่า
เนี่ย
เอามาแจกอะครับ
โอ้ บ่แจก ป้อหนานโทรสั่ง
หนานเพิกหันมาก้า
เจ้า หนานเพิก
เออ ว่าละ
เอาไปหื้อป้อหนานกำ
เอาฝากหื้อป้อหนาน
เอาฝากหื้อป้อหนาน
แล้วเต้าใดนี่ เดี๋ยวนี้ได้จ่ายตังค์หื้อก่อ
อ๋อ อ๋อ เป๋นหยัง เป๋นหยัง เพราะว่าป้อหนานอู้ละ
อ๋อ
โทรอู้กั๋นเรียบร้อย
อู้กั๋นแล้วเนาะ
นี่
โอ้โห นักแต๊นักว่า
โอ้
บ่แป้งเอาไปคนเดียวนะ
<laughs> นี่เปิ้นเอาหามนี่ เปิ้นยังหามคนเดียวได้ ลุงนี่อย่างใหญ่นี่ประเดี๋ยวเนี่ย อ่ะ
ฮึบ โอ้โห
นี่
ป้อหนานเพิกนี่ก็เอาตุ๊กหื้อกั๋นได้
<laughs> ไป ไป นี่ มันโทรสั่งเนาะลุง
อ๋อ โทรสั่งเหรอ
เออ โทรสั่งก็เอามาหื้อมันเนี่ย
ครับ
ถ้ามีเต้าใดก็เอามาหมดเนี่ย
ครับ บ่าโอ บ่าโอนี่ส้มก็บ่หวาน
โอ้ มีตึงส้มตึงหวานนะลุง
โอ้ ก็ยังบ่เอาหื้อย่างหวาน หวานก็หวานไปเลยบ่ได้เหรอ
อ๋อ มันมีตึงส้มตึงหวาน ตึงต๋ำตวย บอกคือป้อหนานละ แก่นใหญ่นี่มันหวาน แก่นน้อยกำปอ นี่นะลุง
ครับ
ถ้ามันแก่นน้อยนี่นะ
ครับ
มันเป๋นบ่าโอกำปอ บ่าโอต๋ำ
โอต๋ำ
เออ ถ้าไซส์แก่นหลวงๆ เนี่ย บอกคือมันละ ถ้าไซส์แก่นหลวงๆ นี่ก็คือแก่นหวาน ครับ เนี่ยเอามานี่ก็คือสองต้นนะอะ มันมี ครับ กำปอแล้วก็มีหวาน
ป้อหนานจะเอามาเยียะใดล้ำเหลือ แล้วเดี๋ยวนี้จะต้องได้จ่ายตังค์ เดี๋ยวถามแจ้จะได้จ่ายหื้อก่อบ่าเดี่ยวนี้
อ๋อ อ๋อ บ่ได้จ่าย บ่ได้จ่าย เพราะอู้กั๋นละ อันนี้เอามาฝากหื้อป้อหนานนี่
ครับผม
เออ ลุงจะไปลืมเอาหื้อเนาะ
ครับ ครับ
จะเมือนะ
ครับผม
เนี่ย นี่ จะไปฝากปี้ฝากน้องก้า ก็ว่าจะไปขายได้หมูนะลุง เมือเด้อ
ครับ